อ่า เห็นพืชผักงามแบบนี้นะจ้าพี่น้อง เป็นพืชผักที่ปลอดสารเคมีนะคะ ดอกหลาย มีแตงเป็นดอกนะคะ ผักนะคะ มีทุกผักนะ เห็นพืชผักงามแบบนี้จ้า บ่ได้ใส่สารเคมีหยังค่ะพี่น้อง ปลูกแบบกินเจ้าของเพื่อความปลอดภัยนะคะ อันนี้ค่ะ ใส่เทิงจุลินทรีย์นะคะ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทั้งใส่ฮอร์โมนนมสดนะคะ สลับกันไปแล้วแต่เฮาสิมีเวลาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เห็นบ่คะพี่น้อง ผักสลัดก็งามงามค่ะ ผักสลัดก็งามงาม นี่ก็ขึ้นฉ่ายนะคะ กะหล่ำปีค่ะพี่น้อง ปลูกหลาจักหน่อย กำลังสิห่อเด้อค่ะพี่น้องเนาะ กำลังสิห่อ ผักอีตู่จ้ะ งามๆเลยนะคะ อันเป็นจากการใส่ฮอร์โมนนมสดส่วนหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งวิธีการทำฮอร์โมนนมสด เพื่อฉีดพืชผักให้มันงาม แต่ก็เขียว น่ารับประทาน ปลอดภัยกับผู้ผลิตและผู้บริโภค ติดตามรับชมการทำฮอร์โมนนมสดจ้า จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่านะจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหยัง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอัน เอิ้นว่าฮอร์โมนก็ได้จ้า เอิ้นว่าน้ำหมักก็ได้ ที่จะไปฉีดหมากสีดานะคะ ฉีดเพื่อหยัง ฉีดเพื่อให้มันผิวสวยนะคะ ฉีดเพื่อให้มันผิวสวยแล้วก็ป้องกันแมลงวันทอง เพราะแมลงวันทองพี่น้อง มันเป็นมังสวิรัติ <laughs> แมลงวันทองมัน มันบ่กินสัตว์เด้พี่น้อง มันเป็นมังสวิรัติ มันกินแต่พืชนะคะ พี่น้องได้สังเกตเห็นว่าบักพริก บักสีดา หมากไม้หยังต่างๆ พี่น้อง ที่มันเป็นหน่วย ที่มันเป็นพืช แมงวันทองจ้า มันสิไปยังกินหมด ไป ไปไข่ใส่ไว้จ้า แล้วก็พอไข่มันแตกก็เป็นหนอน เฮ็ดให้ผักผลไม้เฮาเน่านะคะ ทีนี้เฮาก็เลยสิมาเฮ็ดฮอร์โมนนะคะ เพื่อสิไปฉีดป้องกันแมลงวันทอง แล้วก็เฮ็ดให้อ่าพืชเฮาสวยงามนะคะ แล้วก็ได้กินผลผลิตดีนะคะ ในการเฮ็ดน้ำหมักนะคะ ในการเฮ็ดน้ำหมักนมสดก็มีหยังนะคะ ก็คือมีนมนะคะ นมสองร้อยซีซีนะคะ นมยี่ห้อใดก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง ว่าจะเป็นนมจืดนะคะ ว่าจะเป็นนมจืดเนาะ มีนมนะคะ มีนมกล่องหนึ่ง มีผงชูรสนะคะ แล้วก็มีอ่าเครื่องดื่มชูกำลัง ยี่ห้อใดก็ได้จ้าพี่น้อง บ่ต้องไปยึดติดว่าต้องยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ดีกว่ายี่ห้อนั้น ยี่ห้อนั้นดีกว่ายี่ห้อนี้ บ่เป็นหยังค่ะ เฮาหยิบตัวใดได้เฮาก็เอาเลยจ้า ก่อนอื่นเฮาก็คือตัดนะคะ ตัดนมกล่อง เอาใส่หมดกล่องเลยจ้า เทใส่เหยือก อ่า เสร็จแล้วจ้า ผงชูรส ผงชูรสจะให้พืชงาม ผงชูรสนมกล่องหนึ่งจ้า อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ผงชูรสช้อนหนึ่งนะคะ ผงชูรสช้อนหนึ่ง เฮือนหลังนี้ซื้อผงชูรสมาให้พืชกินตั๊วพี่น้อง เฮือนหลังนี้บ่กินผงชูรส <laughs> อ่ะ เครื่องดื่มชูกำลังพี่น้องบ่ได้ใส่หลายจ้าใส่ฝาเดียวก็พอ ใส่ฝาเดียว เฮ็ดได้หลายรอบได้จ้าพี่น้อง คนจ้าคนให้เข้ากัน โอ้แดงในวันเข้ากันนี่คือผงชูรสละลายนะจ๊ะบ่ได้ยิบ่ได้ บ่ได้ ยินเสียงผงชูรส คือมันละลาย ข้อดีของตัวนี้นะจ้าก็คือป้องกันแมลงวันทองเป็นในพืชงอกงาม ที่นี่ การใส่นะจ้าเมื่อเฮาผสมเสร็จแล้วบ่ต้องค้างคืนบ่ต้องหมักไว้จ้าพี่น้องนำไปฉีดนำไปพ่นได้เลยในอัตราส่วนเท่าใดจ้าพี่น้องอัตราส่วนก็คือ หนึ่งซีซีนะคะหนึ่งซีซี ต่อน้ำ สิบซีซีนะคะต่อน้ำสิบซีซีหรือเขาจะเอาเข้มข้นเอาจางเอานี่ก็นี่ก็ได้จ้าแต่ใส่หลายกะเปลืองหลายที่ซื้อพี่น้อง อ่า คนละลายเสร็จแล้วนะจ๊ะ หาขวดจ้าพี่น้อง หาขวดใส่ไว้ หาขวดใส่ไว้ เทใส่ขวด หาขวดใส่ไว้ซื้อจ้า แล้วก็นำไปฉีดพ่นได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยววิธีการตอนนำไปฉีดพ่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันได้จ้า พี่น้องเบิ่งผลงานการฉีดฮอร์โมนนมสดได้จ้าจากใบที่มันจะตายแล้วนะจ๊ะต้นพริกที่มันตายจะตายแล้ว ฉีดฮอร์โมนนมสดได้จ้าหรือว่าน้ำหมักนมสด เบิ่งแน่พี่น้องติดหน่วย ดกค่ะ เอา ฉีดไปอีกข้อมือนี่ ฉีดเลยจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งกำลังจะตายใบเหลือง ใบเหลืองแล้วนะจ๊ะ ฉีดฮอร์โมนนมสด กำลังฉีด แตกใบ ติดดอกนะคะติดดอกมาไหม พี่น้องก็ลองเอาไป นำไปใส่เบิ่งได้อจ้าเพราะว่าสวนเฮาใส่แล้วได้ผล ก็เลยอยากบอกต่อสิ่งที่ดีกับพี่น้องเพราะเฮ็ดบ่ยากจ้านมสดรสจืดกล่องหนึ่งสองร้อยซีซี ผสมกับ อ่า ผสมกับผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วผสมกับ เนี่ยก็พอยาชูกำลัง <laughs> หนึ่งฝา นะคะแล้วก็ผสมผสมเข้ากันแล้วก็นำมาฉีดได้เลยจ้าพี่น้องพี่น้องเห็นบักเขือเทศบ่ จ้ะเขือเทศ ค่ะเขือเทศดกอยู่เด้อพี่น้อง จ้ะ นี่ก็คือเป็นผลงานของการใส่ฮอร์โมนนมสด หรือว่าน้ำหมักนมสดนะจ๊ะ ฉีดต้นไม้ฉีดพืชเฮ็ดให้จับหน่วยติดดอกได้จ้าพี่น้อง จ้ะ สำหรับมื้อนี้ ก็สิ จบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม ให้กำลังแรงใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กด ซับสไครบ์ ได้พี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป อ่าขอขอบคุณพี่น้องนะคะ แล้วก็ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ